เออ อีหน่อยๆมันคือแห้งหลายเด้อสู
เดี๋ยวเดี๋ยวดังดังดังเปาะอีหลี
วงหน่อยวงใหญ่ก็เฮ็ดคือกัน
อุ๋งอิ๋ง
มันดังเปาะอีหลีเด้
เออ
อุ๋งอิ๋งมันดังเปาะ
ให้จำไว้แม่
เอออุ๊ย
เอออีหน่อยๆนี่แห้งหลาย
กำไรเงินกำไรทอง
อุ๊ย เออ
อ่า โชเฟอร์ก็คือกัน
ละแม่ผม
เวลาสิคล้องพวงมาลัยแล้วก็
หักนิ้วน่ะหักได้แต่อย่าหักอกกันนะ
อัญเชิญแม่ยานางแม่กำไรเงิน
เออนะ
บ่เคยหาค่ะมิตรศัพท์
แม่กำไรทองไปวงหนึ่งวงสองก็ให้จำกันเอาไว้
อุ๋งอิ๋งมันเจ็บแท้
กระถางธูปยกลงมาที่ลุ่มเลยมันสิเหียใส่ปาก
อุ๋งอิ๋งลองหักดู หักทางนี้
ของพี่มันหักไปแล้วมันก็หักไม่ได้สิพี่ปาล์ม
ไม่ไม่ครั้งนี้ตรงนี้มันยังไม่หัก ตรงนี้มันยังไม่หัก
ของพี่นี่หักไปแล้วเห็นไหมถ้าหักแล้วมันจะเป็นเส้นใหญ่อย่างนี้
นั่นอยู่ตีบ่เกี่ยวกันมั้ง
ใช่ไหม
ป้ารถไงอย่าง
นิ้วของ
เจ้าของเวทีผู้เห็นเวทีก็จำไว้ได้ล่ะ
รักนะคะ
ซื้อหยังซื้อหยังเฮ็ดเวทีใดนั่น
ไม่ให้รัก
เออ
อีหยังก็มีต้องคนมีงอกแท้
เฮ็ดไปสุอันเลยวงนี้กันโอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าได้มวนว่าซื้อ
นี่ก็งอก ไม่งอกครับ
เฒ่า
แม่
พี่ปาล์มเดี๋ยวพี่ปาล์ม
แล้ว
เวที
พี่ปาล์มเฒ่า
เต็มหัว
คือสวยสดงดงามแต่เขาได้ว่าว่า
แล้ว พ่อปาล์ม
ผู้ใดได้เฮ็ดนั่น
ฮะ
เฒ่าแล้ว
พ่อปาล์ม
ที่สุดว่าจังซั่น
พ่อปาล์ม
เพิ่น
คิดหลายแต่กี้
มีซื้อเด้แม่กำไรเงินกำไรทองแม่ก็จำไว้ตัว
กี้คิดหลาย
ไปเฮ็ดงานน่ะก็คือหลายบ่
แม่น
เอามา
ผู้เพิ่นบ่เคยตั้งให้ผู้ใดเด้ซื้อนี่
เอามาติล่ะนะมาหันอันนี้ในมือมา
ไปทำการแสดงหม่องใดก็บอกลูกน้องตึงเสียกตึงสลิงให้ดีๆเด้ออย่าประมาท
มันก็บ่ได้เปิด เนี่ย สะโพก
เออ เออลงแรงพร้อมไปทำการแสดงหม่องใด
เว้ย
นี่มันสิแตกใส่พี่
ก็แล้วแต่ อันผู้ถือศีลคือยังเฮานี่ล่ะเฮาจุดธูปจุดเทียนเนี่ยลง
มันสิแตก
เอามาให้ไปจุดให้
อุ้ยอย่ามาจูนนี่เด้ออุ๋งอิ๋ง
หลังจากนั้นละกา แม่สุภาพเพิ่นก็สิได้
เอาเราไม่อย่างใส่ทำไปจุด
อันนั้นทำพิธีเจิม บอสโจก็สิได้คล้องเสียน
แต่มาจูดกับโพกใส่กันเลย
ให้
พูดไปจุดผุดพวงยาวๆผุด
ให้ลูกทีมของเฮาเฮ็ดเอาร่วมรัดตัดตอนเอาไว้ไว้
พวงยาวๆผุด
เพราะว่าทางทีมงาน พอภาพก็สิได้ไป
ขอมาอะไรสักแสนหนึ่งหน่อยได้ไหม
กินข้าวกินน้ำเตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้เบาหวานสิขึ้นว่าซั่น
ขอแสนหนึ่ง อุงอิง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 หนึ่งแสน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 
ก็สิอดเอาเพราะว่ามันจะเลยเป็นมันจะเป็นพิธี
อุงอิงอุงอิงอุงอิงหนึ่งแสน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 
ขอยบ่
เฮาจะเกินบ่ายสองโมง
ยังบ่ได้จักบาทเลย
ตอนนี้ได้พันหนึ่งละ
แล้ว อดเอาอยู่
เล็บยาวบ่
อ้าวใช่ว่าพี่ปาไม่ใช่มาขืนสาวหน่อยไม่เห็นเราขืนลำเลย
อดอยู่อดอยู่
เอาก็ขึ้น
บายสีปีนี้ก็อยากให้ลูกหลาน
ฉากหนึ่งบ่
เมื่อนั้นเขาซ้อมนะ
ได้เบิ่งเด้
ว่า
ว่า
อผู้ใดทายได้
แต่ว่าพี่
ไปลา
ก็คือทายเอา
บ่
งาน
บายสี
มันเจาะ
บายสีนั่น
เดี๋ยวท่าเบิ่ง
พี่ปาล์มไปลาออกจาก
ทั้งสอง
ทีหลัง
งานเลยนะ
เต้ยตรงนี้เต้ย
ทั้งสองข้างสองอันไปทายเอาให้เบิ่งให้
พี่ปาล์มไปลาออกจากงานเลยนะมาอยู่เนี่ย
แล้วก็ช้างห้าขึ้นด้วยกันกับ
ดีๆเป็นบายสีที่ว่าเปิดทรัพย์รับทรัพย์เอา
ใช่
ใช่ไหม
ทางหาขึ้นอยุติเธอน่ะ
เป็นน้ำเต้า
ลาก็ได้ขึ้นช้างห้าแล้วไปเป็นพระธิดาไหม
กวนตุ้งลุงที่ปีกสองข้างนั่น
เอาคือสิอยู่โดนแต่คือสิบอกเมืองเฮียน
แล้วก็บายสีใหญ่นั่นคือบาย
ก็เตย
เมืองซาน
สีนาค
ลาไหม
เอาเหรอ
ราชกอดเสาอโศกคือเสาเสาพระพุทธศาสนาเห็นต้นกลางใหญ่นั่น
แล้วไม่ได้ไป ไม่ได้ไปอัดรายการอีกนี่ไอดอนไอเดอร์
นั่นแหละคือเสาอโศกนาคานาคราชที่เกี่ยวเสาอโศก
ไปวันที่ยี่สิบหก
ฮะ
ผู้ลางคนว่านาคมีอยู่ติบวงสรวงบายสี
ยี่สิบหกเหรอ เอ้ยอันนี้ไว้จิ้มขี้หู
นาค ให้เบิ่งความหมายนาคเพิ่นบ่เป็นเสียนคือจังนาคทั่วไปของปู่ก็สิมีแต่แบบนี้
สอดี ดี
ไปทายทายเอาอันบายสีนั่นบวงสรวงกันเห็นบ่เนี่ย
เขาถามหน่อยว่าทำไมถึงชอบชอบผู้ชาย
เอา
ทั้งสองอันเนี่ย
เป็นหยังคือมักผู้ชาย
เห็นเต้าเอาเงินเอาทรัพย์
ตอบแล้ว
ผู้ชายหล่อ
อ้วนอุปุปิตุง
ตอบแล้ว
ผู้ชายเป็นหล่อ
ไปด้วยถุงทรัพย์
อะไรนะผู้ชาย
อืมเอาพี่ปาล์มหนูไม่ได้ถาม เปล่า
เอาโอเคก่อนขอโทษ
ยกลงมา
เดี๋ยวหนูขอโทษได้ไหมกราบตีนก็ได้
ไม่ ฮะ
อะไรนะ
ทำไมถึงชอบผู้ชาย
เอาอันนั้นแล้วก็นั่นเอา
รสนิยมเนาะ
ตัวต้อมต้อมเข้าไปกลางๆเข้าไป
รสนิยม
รสนิยม
กลางๆเห็นว่าโยกลงเด้
รสนิยม
ก็ชอบอ่ะ
อ เออต้อมเข้าไปให้มันอยู่กลาง
ก็ชอบ
ข้อยเว้าบ่ชัดเดะข้อยใส่
ถูกมัน มันได้แบบปูใส่มือ
ใช่แล้วบอกว่าชัด
เออ
ต้อมเอา
จะดีทองได้เหรอ
จะขอดออกแรง
ใส่ไปโลดฟังได้อยู่ดอกท่องบ่ท่องแล้วก็บ่
อ่ะบัดนี้ก็เป็นพิธีทางภาพนะเอาพระอ้วนเอาจัดการจะได้เจิม
บ่ท่องคือกัน ฮะ เป็นหยังคือมักผู้ชาย
ไอ้นั่นให้ลูกให้หลานเครื่องนั่งพิธีเสียนนั่น
เป็นรสนิยม
รสนิยม
รสนิยม อืม รสนิยม
รสนิยม มีหยัง
เอา
รสนิยม
กลับมากะสิวางได้สิ
ไปบ่เป็นเลย เออ ไปบ่เป็น ไปบ่เป็นเลย
รสนิยมคืออะไร
โอออมแอมทวนเวทีไหมนะ เหรอ
หารสนิยมคืออะไร
เด่นหลายวันเลยนะ เขาคือบ่เอาหัวมอนมาเข้าพิธีว่ะปาล์ม
จ๊ะ
เขาคือบ่เอาหัวมอนมาเข้าพิธีว่ะ
ของข้อยบ่ทันได้มาเดะ
หัวมอนกับ หัวมอนกับชุด
ความชอบความพอใจ
ใช่
พอใจอิหยังในตัวเขาเจ้า
เอา
ให้หาคนหา
ถ้าถามไปแต่หยุมหัวแท้
เออ
พอใจอะไรในตัวของเขา
ชอบเขารักเขาไง
เอาแล้วทำไมต้องรัก
มันไม่มีเหตุผล
แล้วทำไมต้องรักเขา
มันไม่มีเหตุผล
เออแล้วทำไมไม่มีเหตุผล
ก็มันรักไง
เออแล้วทำไมต้องรัก
ชอบ ชอบไง
เออแล้วทำไมต้องชอบ
อย่าฉันเว้ากับผู้ใหญ่พี่สิเว้าแรงกว่านี้เดะ อันนี้พี่แบบซอฟต์เลยไง อันนี้แบบฉันรักเขา
เออฉันรักเขาแล้วทำไมต้องรักเขาไม่รักตัวเองอ่ะ
เออ
เออ นี่ไง
หนึ่งสอง
โดนหลายคนอยู่นะ
อ่ะต่อไป
คำถามนี้โดนหลาย
จับมือหน่อย
จะพาลูกป้าหลานเข้าสู่พิธีมหามงคล
คนอยู่นะ คำตอบเนี้ยน่ะ เออโดนหลายคนอยู่นะ
อ่ะพนมมือขึ้นนะครับ
ทำไมรักเขาเหรอ
กล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางขอพระวันเด้
ต่อไปนี้ก็จะไม่รักเขาแล้ว
อ
โอเคไหม
อิติสุขโต
ต่อไป
อะระหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
พ่อปู่แม่ย่า
พ่อปู่แม่ย่า
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ทะมามิหัง
ทะมามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัม
ทุติยัม
อิติสุขโต
ปิ อิปิสุขโต
ปิติสุข
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ทะมามิ หัง
ทะมามิหัง
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
พระมามิหัง
ทะมามิหัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
เทพไทยเทวา
เทพไทยเทวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ณสถานที่นี
ที่อยู่สถานที่แห่งนี้
้ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่นี
โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง้ที่นี้
ถ้าสิ่งหนึ่งประการใด
ถ้าสิ่งหนึ่งประการใด
ลูกลูกหลานหลาน
ลูกลูกหลานหลาน
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
โดยเจตนา
โดยเจตนา
และไม่เจตนา
และไม่เจตนา
ขอพระภูมิเจ้าที่
ขอพระภูมิเจ้าที่
จงได้โปรด
จงได้โปรด
อโหสิโทษ
อโหสิโทษ
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ สาธุ
สาธุ
อุ๋งอิ๋งสาธุไหม
ผู้ใดสาธุแห้งผู้นั้นโศกหลายก็มูนะ
สาธุ
ผู้ใดสาธุดังก็ดีก็มาไล่ไหลเขาก็เป็นแสนเป็นล้านเด้อ
สาธุ
เอ
เอาคือห้องแห้งเถอะ
อสาธุแห้งลูกหลาน
จะพูดได้สิให้นี่ป่ะเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะ
เฮาก็ฮ้องแรงไว้ก่อนเด้
ห้องแห้งมาก่อน
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฮ้องแรงไว้ก่อน เจ้า เจ้าก็อย่าซูมใกล้หลายตีนกาข้อยเต็ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวติสวากขาโต
จะมันซูม
ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก
เจ้าก็ซูมข้อยคัก พาไปสิ
ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสา